คนเดียว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้นะคะเอาหนุ่มหล่อมานะคะ ที่สัญญากันไว้ว่าจะมาเปิดพุงกับแก้ผ้าพูดเล่นนะคะ
โอ้โห
ก็ดีใจที่น้องแวะมาตัดผมนะคะ กับช่างเจี๊ยบ แล้วน้องก็บอกว่าพรุ่งนี้แล้วบวงสรวงนะคะ
ละครครับ
คนไหนได้ดู MV บ้างเด้งเด้งเด้งอ่ะอ้วนตอนนั้นอ้วนนิดนึงนะคะ รอบนี้เด้งเก่งมากเลยเด้งเด้งเด้ง
ผอมแล้วฮะ
มาใครมาดูกันลูกมา อันนี้นักร้อง KPN เมื่อกี้นักร้องของอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะลูก
AS
AF
AF
ใช่
ทำไมรู้จัก
เห็นอยู่ข้างล่าง
เห็นแวบๆเขาแวบมาที่
โอ้โห
อันนี้น้องอาร์ม KPN ค่ะ ปีนี้เนาะปีล่าสุดเนาะทำไมล่ำอย่างเงี้ยคะ
ก็เข้านิดหน่อยครับ
เขากำลังแบบ
แต่สู้เขาไม่ได้
ไปเราตามไปส่งน้องกันไปเร็วไปเดินไปเลยไปเดินไปส่ง เดี๋ยวจะเอ๊ะวันไหนถ้าถอดผ้าได้อะไรบอกด้วยนะคะ
พี่จินเนี่ย
อันนี้โชว์กล้ามได้นะคะร้อน โชว์กล้ามนิดนึงได้ไหมเพราะว่าออกกำลังกายไม่เป็นแทบตายต้องโชว์ให้เพื่อนได้ดูนิดนึง ถอดเลยลูกถอดเสื้อนี่
เดี๋ยว
ถอดเสื้อเลยเอากล้ามให้เพื่อนๆดูเลยรับรอง
เอาเหรอไม่ค่อยมีนะ
ถอดเถอะไม่มีคน
เหรอครับ
ถอดไปเลยเป็นกำลังใจให้น้อง นี่นะคะ พี่แจ๊คก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในเหมือนกันทุกวันเลย
อ่า
พี่แจ็คจะถอดเลยปะคะ
ถอดแข่งกันไหมครับ
ถอดได้เลยถอดเลยถอดเลย
ไม่พี่แจ็คอะค่ะถอดไหม
ถอดไปเลยโชว์ไปเลยซิกแพคไปเลยลูกวันนั้นพี่บ๊อบช่อง3ก็โชว์
ไม่ เขาบอกว่าพี่แจ็คจะถอดไหมคะพี่แจ็คจะโชว์
ถอด
เอา
เดี๋ยวพี่ถอดให้ถ้ามังกรถอดนะพี่ถอด
โอ้โห เดี๋ยวเวลาผมเปิดเดี๋ยวผมถอดให้ดู
พี่จิตไปก่อน ไปเลยค่ะผู้หญิงค่ะสวัสดีครับค่ะน้องไปยืนตรงนั้นหน่อยนะคะ ลูกค้าถอด
เอาเลยเหรอครับเอาเลยเหรอ
ถอดอันนี้พี่ไปเดี๋ยวพี่ไปก็ถอดพี่ไป
ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
พี่ไปเป็นอะไรเป็นดีเจใช่ไหมรู้จักไหมลูกรู้จักเขาไหม
อะไรนะครับ
ดีเจ
เฮ้ยอยู่กับพี่แจ็คอะ
เปิดเลยนี่ตึ้งตึ้ง
เอาแต่ ปูมัน
โอเค
ครับ
ไปเร็วๆมานี่ค่ะ อันนี้มาทำอะไรลูกอยู่เฉยๆก่อนอย่าว่างอย่าว่าง
มีกาแฟด้วย
อย่าวางถือไว้ถือไว้
อ๋อโอเค
นี่ต้องเธออย่างนี้จ้า พี่หญิงค่ะ นี่ให้ถือกาแฟไว้
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย
เห็นไหม
โอ้
เจอกันฝากผลงานละครน้องมังกรด้วยนะจ๊ะ
ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ